โอเค let's go ไหนวะ อุ้ยขู่ไว้ก่อนขู่ขู่ไว้ก่อนเลย ขู่ไว้ก่อนมึง หายไม่โดน สองตัวตัวเดียวไปไหนวะสองตัวไปไหน
One guy left. Okay, sir, let's go. Taking the bomb to B.
ใครวางระเบิดวะ เดี๋ยวเจ็ดนัดสุดท้าย นี่ไง โอ้โห ขู่ไว้ก่อน
I'm with you. Hey, got away. Two enemies left.
วะ
One guy left. I'm gonna plant the bomb at A. I got your back. Planting at A.
ไหนวะนี่อืมขู่ไอสัตว์ <laughs> ไอสัตว์เดี๋ยวได้รู้เลย Sniper Elite Sniper Elite อืม ไอสัตว์ หนึ่งคนหนึ่งนัด หนึ่งคนหนึ่งนัด
I'm gonna plant the bomb at A.
<laughs> มึงได้เจ็บแน่ สองตัวสองตัวสองตัว ล่วงอีกหนึ่ง หนึ่งคนหนึ่งนัด <laughs> อุ้ยเยี่ยมีเกาะด้วย อือมีเกาะด้วยเดี๋ยวมึงได้รู้เลย ดำคือข้างล่างคืออะไร มีเกาะเหรอไหนวะมีเกาะใช่ไหมมึงเกาะใช่ไหมมึงมีเกาะใช่ไหม เฮ้ย เอาไงเอาไงไอ้เหี้ยคนมีเกาะ <laughs>
To pieces. This is my last resort.